มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นิวเคลียร์ หรรษารับตรงๆนะคะ มีหนุ่มรุ่นน้องตามจีบ ชมอีกฝ่ายเป็นคนดี อดีตสามีช่วยสกรีนอีกแรงค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวโสดที่แซ่บมากนะคะ หลังจากได้เลิกรากับอดีตสามีดีเจเพชรจ้าสักพักแล้วนะคะ เจ้าตัวก็ได้ดูแลลูกชายแล้วก็ดูแลตัวเองกลับมาแซ่บจนลูกชายไม่ปลื้ม โดยก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสไปเที่ยว แต่ว่าความหนาวไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆค่ะ สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งนิวเคลียร์ หรรษา จึงวิวัฒนวงศ์ล่าสุดได้บินลัดฟ้าไปสัมผัสความยิ่งใหญ่นะคะ ที่สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อังกฤษนะคะ แต่การไปเที่ยวครั้งนี้เป็นรักครั้งใหม่หรือไม่ เพราะว่าทั้งคู่ต่างไปสถานที่เดียวกันถ่ายรูปมุมเดียวกันอีกด้วยค่ะ งานนี้ชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาว่าเหมือนเคยเจอผู้ชายคนนี้ในสตอรี่ของแม่อุ้มเลย ล่าสุดนะคะนิวเคลียร์ หรรษาออกมายอมรับว่ามีหนุ่มรุ่นน้องนอกวงการมาตามจีบผ่านทางเพจดังอีกด้วยค่ะ ซึ่งนิวเคลียร์เองเปิดใจคุยแต่ไม่รีบเรื่องของสถานะ ต่างคนต่างสบายใจที่ได้รู้จักกัน รวมทั้งยังให้อิสระต่อกัน ต่างคนต่างสามารถคุยหรือว่าศึกษาคนอื่นได้ ซึ่งทางด้านนิวเคลียร์เองได้เผยความรู้สึกและออกปากชมหนุ่มรุ่นน้องอีกว่าเป็นคนดีแบบไม่เคยเจอมาก่อน สุภาพไม่พูดคำหยาบ เข้ากับลูกชายน้องไทก้าได้ดีนะคะ ส่วนอดีตสามีเพชรจ้าก็ช่วยสกรีนก็ชมว่าน้องเขาโอเคเลย หนุ่มคนนี้เป็นเพื่อนของรุ่นน้องอายุห่างกัน 7 ปีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ย้ำยังไม่ใช่แฟนกัน ต่างฝ่ายต่างยังสามารถศึกษาและทำความรู้จักกับคนอื่นๆได้อีก แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ